สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Complete ที วี ครับ วันนี้ผมมี CPU Cooler นะครับ ในรูปแบบของ Air Cooling ที่ต้องบอกว่าเป็นตัวรุ่นใหญ่ ก็สำหรับใครที่อยากติดตั้งแบบง่ายๆ ไม่ต้องมาติดตั้งหม้อน้ำชุดน้ำปิดอะไรแบบนี้นะครับ ก็ติดชุดลมไปทีเดียวจบๆ วันนี้เราก็มีในส่วนของแบรนด์ Be Quiet ครับนำเข้าโดย Connext ไอ ที นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ส่งมาให้เรารีวิววันนี้ด้วยนะครับ รุ่นที่เราได้มานะครับ จริงๆแล้วเขามีหลายรุ่นมาก แต่เราเลือกรุ่นตัวท็อปมาเลยครับ ก็คือ Dark Rock Pro สี่ ครับ ต้องบอกว่าสำหรับตัวชุดลมตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วนะ มันเป็นรุ่นที่แบบว่าอาจจะชนกับชุดน้ำปิด สอง ตอนบางบางแบรนด์บางรุ่นได้เลยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูกันสำหรับ Be Quiet ตัวนี้ครับ เราได้มาจาก Connext ไอ ที นะครับ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายณตอนนี้นั่นเองครับ ราคา Dark Rock Pro สี่ เนี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ โอเค เรามาแกะดูข้างในเลยดีกว่าเนาะ พร้อมกับดูสเปคไปด้วย ก็สำหรับ Be Quiet นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Heatsink ที่ค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องของไซส์เรื่องของขนาดให้ดี แล้วก็เรื่องของแรมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจริงๆแล้วรองรับแรมความสูงที่เท่าไหร่ แล้วมันจะติดแรมหรือเปล่า ว้าบโฟมกันกระแทก อ๋อ อันนี้เป็น bundle เขานะครับ bundle ก็จะเป็นในส่วนของคู่มือแล้วก็ขาล็อกซ็อกเก็ตต่างๆนะฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนมาก เรามาดูครับว่าจะมีซิลิโคนอะไรยังไงให้บ้างนะฮะ ซิลิโคนก็จะเป็นแบบซิลิโคนธรรมดาเลยเนาะ เป็นหลอดนะฮะ มาให้ดู นี่ครับ เป็นหลอด น่าจะใช้ได้ทีเดียวเลยอะ แล้วก็ขาซ็อกเก็ตก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ เราไปดูตอนติดตั้งอีกทีหนึ่ง แล้วเขาจะมีไขควง เออ อันนี้สวยดี ปุ๊บ ก็เหตุผลที่ต้องใช้ไขควงยาว เพราะว่ามันจะต้องเสียบจากด้านบนเนาะ เดี๋ยวดูว่ามันต้องเสียบจากตรงไหนเนี่ย ต้องขันลงไป คู่มือการติดตั้งครับ ก็ ก็ต้องใช้นะฮะ เอาจริงๆ ผมยังไม่เคยจับ Be Quiet มาเลยครับ ตั้งแต่เรารีวิวมา ส่วนของพัดลมครับ เขาแถมมาให้สองตัวเลยนะ หนึ่งตัวที่ติดมาแล้วเรียบร้อย อีกหนึ่งตัวเขาเสียบไว้ช่องนี้นะฮะ ก็น่าจะต้องรื้อออกมาแล้วก็ทำการยึดนะฮะ ก็เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งโห อ่ะ เรามาดูพัดลมเขาดีกว่า เขาน่าจะบอกรายละเอียดนะ เป็น Silent Wing นะฮะ ชื่อรุ่นเขาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย รอบนะครับ สูงสุด ก็ถือว่าไม่น้อยไม่มาก พัดลมเขามีสองขนาดนะครับ หนึ่งตัวเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิล นะฮะ น่าจะเป็นตัวนี้ Inner นะครับ ที่อยู่ภายในเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิล แล้วก็ข้างนอกก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลปกติ หนาที่ ยี่สิบห้า มิลมาตรฐาน แต่ตัวเนี้ย จะ หนาเรียกว่าบางกว่าเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง มิลนะครับ ตัวข้างใน โอ้เพราะฉะนั้นน่าจะหาไซส์ ที่มาใส่ ต่างหากอะยากนะครับ มันเป็นไซส์แปลกแปลกมากเลย สิบสามจุดห้า เซน จะต้องเป็นเฉพาะรุ่นของมันเท่านั้นนะครับ นี่แล้วก็ภายในครับ ลักษณะของ Heatsink ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบสอง Tower นะครับ ก็คือแยกกันเลยนะครับ ก็เป็นปกติของ Heatsink เกรดระดับท็อปนะ คือถ้าเกิดเป็น Heatsink ระดับประมาณ สามพัน เนี่ยเขาก็จะแยก Tower มาแบบนี้แหละ แล้วก็จะมีพัดลมให้ สอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาของ Heatsink ใหญ่เนี่ย ส่วนมากจะเป็นเรื่องของ ขนาดในการติดตั้งของเคส แล้วก็ในส่วนของแรมซิงค์สูง แต่ที่ผมดูแล้วเนี่ย มันก็มีโอกาสใส่ได้เหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าความสูงของแรมเนี่ย จะรองรับได้แค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองติดตั้งดู นี่ด้านบนนะครับ มันจะเป็น cover ปิดเพื่อไม่ให้เห็น heat pipe ลอดออกมานะฮะ ซึ่ง heat pipe ทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เส้น นี่ฮะ heat pipe เขาทั้งหมด เจ็ด เส้นนะครับ ก็ ถือว่าเป็นมาตรฐานสำหรับ Heatsink Air Cooling ในระดับนี้นะฮะ แล้วดูซี่ฟินของเขาครับ ค่อนข้างแปลกทีเดียว มันไม่ได้เรียงตัวกันแบบเป็นระนาบเดียวกันนะ มันจะเหมือนลักษณะไขว้กันเข้าออกเข้าออกเข้าออก เออ นะฮะ ก็เป็นเทคโนโลยีเป็นลูกเล่นของแต่ละแบรนด์แล้วกันนะครับ ด้านบนก็จะมีปั๊ม เป็นส่วนของโลโก้ Be Quiet เล็กๆตรงนี้นะฮะ ซึ่ง ไม่ใช่สกรีนนะครับ เป็นแบบปั๊มนูนเลย เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ ยกเว้นหน้าสัมผัส เพราะว่าหน้าสัมผัสไม่รู้จะทำดำไว้ทำไมนะฮะ นี่ หน้าสัมผัสเขา แง้มให้ดูครับ เคลือบ copper เรียบร้อย แวววาววับวาว ไม่เอี่ยม แล้วก็ฟินเขาค่อนข้างแข็งนะครับ ผมลูบให้ดูเลย แข็งมาก หนามาก เออ จริง เนี่ย ปกติถ้าเป็นแบบว่า ราคาไม่แพงหรือว่ารุ่นล่างๆเนี่ย รูดปุ๊บมันจะเบี้ยวแล้วนะตรงเนี้ย เนี่ยถ้าสังเกตเนี่ย ผมลูบ เออ ฟินมันหนามากเลยอะ โห ท่าทางจะระบายความร้อนได้ดีฮะ น่าสนใจ เรามาดูรายละเอียดพัดลมอีกนิดนึงนะ Material ของ Heatsink เนี่ย เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ เออ แล้วก็ในส่วนของ การรองรับซ็อกเก็ตเนี่ย ก็รองรับหมดนะครับ เอ เอ็ม ดี ก็จะรองรับไปถึง เอ เอ็ม ทรี เอ เอ็ม โฟร์ เลยนะ ส่วนของ Intel เนี่ยก็ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์หกหก ได้หมดนะครับ เก่าสุดน่าจะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะ เออ เก่าสุดที่เขาระบุไว้ ในส่วนของการขันน็อตเขาจะมี หมุนตรงนี้ฮะ เราไม่ต้องแกะ heatsink ออกครับ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ครับ มันจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าเป็นฝาปิดไว้สองรูเพื่อเอาไว้ ทิ่มไขควงลงไปแล้วก็ขันตัวขาซ็อกเก็ตให้ยึดกันนะครับ ก็ถ้าเกิดปล่อยรูแบบนี้มันก็ไม่สวยเขาก็เลยทำมาปิดนะฮะให้มันกลืนไปกับ ตัวหมุดครอบ heat pipe นะฮะตรงนี้มันหมุนไม่ได้นะหมุนได้แค่สองรูนี้เออ นี่คือเกี่ยวเรื่องของการดีไซน์การออกแบบเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลองติดตั้งกันดีกว่าครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะยึด backplate เข้ากับตัวบอร์ดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีสี่ส่วนแล้วกันนะครับจะมีน็อต backplate ยางรองแล้วก็น็อตตัวเมียขันที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่ะเราจะให้ดูอันนี้คือ backplate ผมยึดไว้สองตัวแล้วเราจะใส่เข้าที่รูนะครับมันจะมีรูแต่ละซ็อกเก็ตนะครับด้านบนตรงนี้จะเป็นหนึ่งสามหกหกส่วนตรงนี้จะเป็นหนึ่งหนึ่งห้า เอ็กซ์ ทั้งหมดหัวน็อตมันก็จะโผล่มาด้านนี้นะครับอ่ะเราใส่ยางรองลงไปก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้น็อตตัวนี้แล้วก็เอาแฉกให้มันขึ้นด้านบนนะครับเพราะว่าจะแฉกนี้จะสามารถใช้ไขควงขันได้ยางรองครับเอาไว้ไม่ให้มันขูดกับบอร์ดนั่นเองนะฮะ อ่ะ นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ใส่ให้ครบทั้งสี่หมุดนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามายึดขาซ็อกเก็ตกัน ก็ตอนนี้นะครับเราก็ทำการยึดขาซ็อกเก็ตที่เอาไว้ยึดกับตัว CPU Cooler นะครับนี่มันจะเป็นลักษณะนี้ นะฮะก็จะมีน็อตตรงนี้ซึ่งเนี่ยเราจะใช้ไขควงยาวสอดเข้าไปตรงช่วงช่องของ Heat Sink แล้วก็ขันน็อตลงตรงนี้นะครับ นี่สองข้างแบบนี้ดูเหลี่ยมให้ดีนะฮะว่ามันเข้าเหลี่ยมไหนนะครับ นะเรามาดูคานกันดีกว่า สำหรับคานนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกแบบนี้ฮะนี่ เป็นคานแบบนี้ครับแล้วก็ใส่เข้ากับช่อง Heat Sink แบบนี้ มันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ นี่ นี่คร่าวๆนะครับประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยขันน็อตลงไปครับเขาก็จะมีน็อตมาให้แค่นี้เองนะฮะโอเคเราติดตั้งให้เรียบร้อยเลยดีกว่าโอเคครับก็ตอนนี้เรายึดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เออมันติดตั้งง่ายมากเลยนะอันนี้คือคานที่เราใส่ลงไปนะครับ ก็ยึดเข้ากับ ขาเลย เรียบร้อยแล้วก็ เหลือแค่ใส่พัดลมทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้ดูครับ ดูพัดลมกับแรมครับ แรมตัวนี้นะครับเป็น G.Skill TridentZ Royal อาร์ จี บี นะครับผมถือว่าเป็นแรม sink ที่มีความสูงพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะมีครีบของตัว Heat Sink เนี่ยสูงขึ้นมาอีกและสังเกตครับมันพอดีมากๆเลยตอนที่ผมใส่ผมก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะได้ไหมนะครับสรุปแล้วเนี่ย ใส่ได้เป๊ะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันชิดเกินไปมันยังสามารถขยับพัดลมขึ้นมาได้อีกสักหนึ่ง step นะครับ หรือสอง step ของครีบฟินนะครับนี่มันยังสามารถขยับขึ้นมาได้อีกถ้าใครรู้สึกว่าชิดเกินแต่อันเนี้ยพอดีเป๊ะไม่ได้ไปเบียดตัว Heat Sink มากนักนะครับ เออ เฮ้ย อันนี้ถือว่าผ่านเลยนะในเรื่องของการติดตั้งกับแรม sink สูง เพราะว่าถ้าเกิดชุดลมแบบตัว top top เนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหากับแรม sink สูงนะฮะ แต่อันนี้ไม่มีปัญหา เออ ก็น่าสนใจทีเดียว เราเหลือใส่แค่พัดลมลงไปครับ เราก็จะใช้ตัวคลิปล็อกที่เขาแถมมาให้ใน bundle นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็เกี่ยวมันยึดติดกับครีบฟินแค่นั้นเอง โอเคครับ หลังจากที่มันไม่ติดแรมอุตส่าห์ดีใจอย่างมากนะครับ แต่มันมีปัญหานิดเดียวแต่มันสามารถแก้ไขได้ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของบอร์ดแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยตอนที่ผมปิดฝานะครับ ปิดฝาแบบนี้ ผมจะยัดพัดลมติดตั้งเข้าไป มันติด heat sink บนตัวนี่ sink เนี่ย heat sink ของบอร์ดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ ซึ่งถามว่าติดแบบเอ้ยยัดไม่ลงเลย มันไม่ใช่ครับ มันติดแค่ ผมว่าน่าจะประมาณแค่มิลเดียวอ่ะ มันสามารถยัดเข้าไปได้นะ แต่ว่าด้วยวัสดุด้านบนเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม ด้านล่าง heat sink มันก็เป็นอลูมิเนียม พอเรายัดไปเนี่ยพัดลมมันมันจะกินขอบพัดลมครับ เหมือนมันจะขูดออกอ่ะ เออ ผมก็เลยดู เอ้ย มันมีหกเหลี่ยมครับ มันมีรูหกเหลี่ยม เนี่ย ด้วยหัวหกเหลี่ยมเล็กๆเนี่ย ซึ่งสามารถขันออกได้ครับ เออ แล้วถามว่า อ้าว ขันออกมา มันก็ใส่ไม่ได้อยู่ดี ไม่ใช่ครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆฮะ เห็นดีไซน์ของพัดลมไหม อ่ะ ให้ดูฝั่งนี้ มันจะมีส่วนโค้งครับ เนี่ย ช่วงที่มันโค้งเว้าไปเนี่ย มันหลบ heat sink ครับ heat sink ของบอร์ดนะ ทำให้เราสามารถใส่ลงไปได้นะครับ นี่ ปึ๊บ มันก็จะพอดีเป๊ะเลยครับ ไม่ติดเห็นไหม ถ้าสังเกตด้านล่าง ขอบมันไม่ได้ชนกับ heat sink นะครับ เพราะมันเว้าเข้ามา มันจะติดช่วงที่ยัดใส่เข้าไปเฉยๆนะครับ แต่ว่ามันก็แก้ปัญหาด้วยการถอด cover ออกได้นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับ ผมว่าจุดนี้เขาทำมาเพื่อรองรับอยู่แล้ว บอร์ดส่วนใหญ่ผมว่า heat sink ก็คงไม่ได้ใหญ่เกินไปกว่านี้แล้วแหละนะฮะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเล็กกว่านี้ด้วยซ้ำเนาะ ก็อันนี้เราบอกเทคนิคไว้นะครับ ว่ามันสามารถถอด cover ด้านบนออกได้นะครับ อ่ะ ไหนๆก็ถอดแล้วเราให้ดูด้านบนก่อน นี่คือด้านบนเป็นไง ก็ดุเหมือนกันนะ ดำหมดเลย เฮ้ย อันนี้ถือว่าโอเคนะ ผม ผมชอบเลยนะ วัสดุดี ฟินหนา heat pipe เยอะ พัดลมมาเต็มนะฮะ แถมไม่ติดแรม เออ โอเค เราใส่พัดลมให้เรียบร้อยก่อน พัดลมก็ต้องหันไปทางเดียวกันนะ เป่าอัดฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้ก็ต้องเป่าอัดเหมือนกัน โอเคครับ เราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราเก็บงานให้เรียบร้อยก่อน ฝัน ฝัน ขันฝาด้านบน นี่ฮะ แล้วเขาก็จะมีเป็นสาย Y ครับ นี่ เป็นเพื่อให้ต่อพัดลมแล้วออกเป็นเส้นเดียวลงบอร์ดนะครับ พัดลมเขามีสองตัวใช่ไหม เราก็ใส่เข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเอาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ต่อลงบอร์ดในส่วนของ ซี พี ยู fan นะครับ ก็ดูที่ บนบอร์ดได้เขาจะเขียนไว้อยู่ว่าช่องไหนคือ CPU fan นะครับ ทุกอย่าง ลงตัวมากๆนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องติดแรม ไม่ต้องกังวลเรื่อง การติดตั้งนะครับ ติดตั้งง่ายพอสมควร แล้วก็สามารถถอด cover ด้านบนได้ด้วย เรื่องการติดตั้งดีไซน์ต่างๆ ถือว่าผ่านดีเลยแหละ ทีนี้เหลือประสิทธิภาพครับ เราจะไปทดสอบกันครับว่า นอกจากเรื่องของความสวยงาม ความดุดันนะครับ ติดตั้งง่าย แล้วก็สามารถติดตั้งโดยไม่ติดแรมแล้วเนี่ย ประสิทธิภาพมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป เราไปทดสอบกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งตัว CPU Cooler ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง CPU Cooler เรามี อุปกรณ์มาแนะนำนิดนึงฮะ ตัวนี้ครับ ตอนที่ผมบันทึกเสียงอยู่เนี่ย ผมก็ใช้เป็น AverMedia นะครับ เป็นเซต บี โอ สามหนึ่งเจ็ด นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเซต kit นะครับ จากทาง AverMedia ซึ่งคุ้มค่าทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขามาพร้อมกับหูฟังแล้วก็ในส่วนของกล้องเว็บแคมนะครับ นี่เราเปิดให้ดูหน้าเว็บเลยนะครับ มันเป็นชุด kit ครับ เป็นแบบที่มาพร้อมกันสำหรับ Conference นะครับ หูฟังเนี่ยเป็นรุ่น เอ เอช สามหนึ่งสาม นะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ พร้อมกับไมโครโฟนด้วยนะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่เนี่ยก็เป็นเสียงของ AverMedia นะครับ เอ เอช สามหนึ่งสาม นะฮะ อ่า โอเค ก็ต้องขอขอบคุณ Connect ไอ ที ด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้เราได้ทดสอบได้รีวิว แล้วก็ได้ใช้งานจริงๆด้วยนะฮะ เอาละกลับมาเข้าเรื่องดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับ ผม อยู่ที่หน้าจอแล้ว Desktop นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของ System ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็ยังคงเป็นในส่วนของ ไอ เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็ Core Speed นะครับ ผมล็อกไว้ที่ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ หรือว่า สี่พันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ นั่นเอง ไฟครับ เราจะไล่ไปตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองห้า นะครับ โดยประมาณ และที่เราอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือ ณ ตอนที่ถ่ายทำเนี่ย ผมปิดแอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกเลยที่ผม test CPU Cooler แล้วปิดแอร์ จริงๆไม่ได้ปิดหรอก แอร์มันเสียครับ <laughs> เราก็เลยทำการ test ด้วยอุณหภูมิห้องจริงๆเลย แต่โชคดีครับ ช่วงนี้ฝนตกอากาศมันก็ไม่ได้ร้อนแบบอบอ้าวมาก แต่อุณหภูมิก็อุณหภูมิห้องนะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า องศา สามสิบ องศาเลยนะฮะ ซึ่ง ตอนนี้อ่ะเรามาดูกราฟิกการ์ดนิดนึงดีกว่า กราฟิกการ์ดครับ เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ จาก Galax นะฮะ Memory Card ครับ สามสิบสอง กิก บัส สามพันสองร้อย จาก G-Skill นะครับ Trident Z Royal อาร์ จี บี บอร์ดครับ เป็นตัวเดิมครับ ROG Maximus สิบสอง Hero WiFi ครับ แซด สี่เก้าศูนย์ นั่นเอง อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ครับ นี่ ในส่วนของการปรับไฟเนี่ย ผมก็จะมาปรับที่หน้าซอฟต์แวร์ เอ ไอ Suite ของ ASUS เลยนะฮะ ซึ่งทุกอย่างจริงๆแล้วผมล็อกค่าไว้ที่ BIOS เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาปรับแค่ ตัวไฟเลี้ยง ซี พี ยู เท่านั้นนะครับ สูงสุดก็จะอยู่ที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะฮะ เราเริ่มจาก หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เลยดีกว่านะครับ ไปดูผลการทดสอบกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มที่ไฟ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ โวลต์ นะฮะ อ่า ผลทดสอบอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบเก้า องศาเนาะ อุณหภูมิสูงสุดที่มันไปแตะจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศานะครับ ซึ่งก็ตรงทั้งตัวของซอฟต์แวร์ของ ASUS แล้วก็ Hardware Monitor นะครับ สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศา ก็อันนี้เริ่มแบบเบาๆนะฮะ แต่อย่าลืมนะครับ ผม ไม่ได้เปิดแอร์ครับ ใช้อุณหภูมิห้องเลยประมาณ ยี่สิบเก้า องศา เซลเซียสนะฮะ ถามว่าโอเคไหม ผมมองว่าถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เราขยับขึ้นไปอีกเล็กน้อย ไปดูในส่วนของ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไฟ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ ที่เราทดสอบ เฮ้ย ขยับมา เจ็ด องศานะครับ เมื่อกี้ เจ็ดสิบห้า นะ มาเป็น แปดสิบสอง องศา เออ ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย system เนี้ยผมใช้ test อยู่เป็นประจำเลยนะครับ เราก็จะพอบอกได้นะครับ แต่ที่อาจจะแบบคลาดเคลื่อน เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้เปิดแอร์ในการทดสอบนะครับ ก็ถามว่า แปดสิบสอง องศากับอุณหภูมิห้อง ยี่สิบเก้า เนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ กับชุดลมนะครับ อืม เราไปดูดีกว่าว่าสุดท้ายมันจะถึงร้อยไหม จะเกินหรือเปล่า ขยับไปที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุณหภูมิ ไฟเลี้ยง หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับ ขยับมาอีก เจ็ด องศาเหมือนกัน นะครับ เป็น แปดสิบเก้า องศาเซลเซียสนะฮะ เออ ถือว่าทำได้ดีเลยนะ กับชุดลมอ่ะ เออ มันแจ่มเลยแหละ ไปที่ไฟเลี้ยงสุดท้ายครับ หนึ่งจุดสองห้า ครับ อันนี้ขึ้นไปถึง เก้าสิบแปด องศานะครับ แต่ยังไม่แตะร้อยนะครับ อ่า เราลืมบอกไปเรา test ด้วย Power Max นะครับ ที่ ระยะเวลาประมาณ ห้า นาทีนะฮะ ใช้ได้เลยนะ คือมันใช้งานจริงได้เลยอะ่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใช้งานจริงๆ เวลาผม Export งาน ซี พี ยู มันไม่ได้วิ่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นอุณหภูมิจะไปแตะขนาด เก้าสิบแปด องศาเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ burn test ก็เนี้ยผม burn test แบบหนักๆก็ เก้าสิบแปด องศา ผมมองว่า ทำได้ดี ดีเลยแหละ เราก็ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าประสิทธิภาพก็ตามราคาเลยครับ แล้วก็ตามรุ่นท็อปของ Be Quiet นะครับ ก็สามารถควบคุมอุณหภูมิได้ดีทีเดียว โดยเฉพาะหลายๆคนที่อาจจะคิดว่าเอ้ยชุดลมมันจะเอาอยู่เท่าชุดน้ำไหม ผมต้องบอกว่าสำหรับชุดลมแบบตัวท็อปๆเนี่ยอาจจะสู้กับชุดน้ำสองตอนได้กับบางแบรนด์บางรุ่นเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนละกันว่าอยากใช้ชุดน้ำนะครับ ก็ต้องมีพื้นที่ติดตั้งหม้อน้ำหน่อย แต่ถ้าเกิดชุดลมก็ดูแค่ขนาดความกว้างของเคสนะครับที่รองรับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยชุดลมจะสามารถติดตั้งกับเคสมาตรฐานได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะสรุปเลยโอเค ประสิทธิภาพดีในระดับของชุดลมที่สามารถทำได้อยู่แล้วนะฮะกับตัวท็อปๆนะ แล้วก็ในส่วนของการติดตั้งเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าจริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ test ในระดับเดียวกันนะของแต่ละแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Noctua หรือว่า Assassin เนี่ย Assassin สาม ตัวใหม่ล่าสุด ในเรื่องของการติดตั้งตัวนี้ถือว่าลงตัวที่สุดนะครับในส่วนของ Dark Rock Pro สี่ เพราะอะไรครับ เรื่องของการติดแรมมันไม่ติดแรม เรื่องของความสูงมันก็ไม่ได้สูงมากนัก แล้วก็ไม่ได้เทอะทะมากเกินไป แถมยังได้สีดำดุด้วย และจะสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยชุดลมที่เน้นประสิทธิภาพจะไม่มีไฟ ไม่มีไฟ อาร์ จี บี ไฟ แอล อี ดี ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Assassin หรือว่า Noctua นะครับ ก็เน้นในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ แต่สิ่งที่ Dark Rock Pro สี่ ทำได้ดีก็คือเรื่องของการติดตั้ง โดยเฉพาะเรื่องของแรมเนี่ยแหละ เออ อันนี้คือตัดปัญหาไปได้เลย ผมบอกตรงว่าชื่นชอบมาก มันลงตัวจริงๆนะฮะ เอาละครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบแน่นอนว่าตอนนี้มีจำหน่ายแล้ว เพราะว่าออกมาสักพักแล้วนะครับ แต่ว่าทางเราเพิ่งมีโอกาสได้นำมารีวิวนะครับ ใครที่สนใจก็เราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ นำเข้าโดย Connect ไอ ที นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ส่งมาให้เรารีวิวในวันนี้ สำหรับใครนะครับที่เพิ่งมาชม Complete ที วี ก็หากชอบ หากชื่นชอบคลิปในการรีวิว หรือว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตกแต่งต่างๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับ กับ Complete ที วี ครับ